สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำขิงดองกันนะคะ ขิงดองวันนี้ที่เราทำเป็นสูตรเร่งด่วนแค่1วันก็สามารถทานได้แล้วค่ะ เรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีขิงอ่อน น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็มะนาวค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือให้เราเตรียมน้ำใส่กะละมังมาแบบนี้นะคะเราก็จะใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขิงที่เราหั่นซอยไว้แล้ว มาแช่ในน้ำเกลือค่ะ ละลายไว้ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะ ขิงที่เราใช้นำมาดองนะคะ จะต้องเป็นขิงอ่อนนะ อันนี้ปอกเปลือกไว้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ง่ายๆแล้วก็เร็วขึ้น เวลาถ้าใครไปซื้อก็บอกเขาเลยว่าเอาขิงอ่อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มหั่นขิงกันค่ะ เราก็จะหั่นขิงเป็นชิ้นบางๆนะคะ ซอยไปเลยเป็นชิ้นบางๆ ยิ่งบางยิ่งอร่อยนะคะ เมื่อเราหั่นเป็นชิ้นบางๆได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่น้ำเกลือค่ะ นี่นะคะ เราก็จะแช่ขิงเขาไว้ในน้ำเกลือแบบนี้ประมาณ 20 นาทีนะคะ สาเหตุที่เราต้องให้แช่น้ำเกลือก็คือเพื่อที่จะลดความเผ็ดของขิงเขาลงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะไปทำน้ำดองรอไว้นะคะ สำหรับน้ำดองวันนี้นะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายขาว 150 กรัมค่ะ น้ำส้มสายชู 200 ml ค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า 350 ml ค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟได้เลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นไฟกลางแล้วก็ค่อยๆคนเขาไปเรื่อยๆนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลย ขิงดองสูตรนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นสูตรเร่งด่วนนะ เราทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ทานได้แล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้อร่อยก็เก็บไว้สัก 2-3 วันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรีบหรือว่า 1 วันเนี่ยก็สามารถทานได้แล้ว เพราะว่าสูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เราก็จะต้มเขาจนเขาเป็นเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้ว ปิดแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ ขิงที่เราแช่ในน้ำเกลือไว้ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ นี่นะก็ที่อย่างที่บอกค่ะแช่ไว้ก็เพื่อที่ลดความเผ็ดของขิงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเทเขาออกให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ เราแค่เทน้ำเกลือออกนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำไม่ต้องล้างออกนะ เสร็จแล้วก็นำกลับมาใส่ภาชนะไว้เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้นะคะก็ให้เรานำ น้ำมะนาวที่เราคั้นสดจากลูกไว้นะคะ วันนี้นี่ก็ใช้2ลูกนะ เทราดลงไปบนขิงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราขยำขยำเขาขยำเขาเบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าขิงเนี่ยเราหั่นเขาไว้บางนะ น้ำมะนาวจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ขิงออกสีเป็นสีชมพูธรรมชาตินะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำทานเองที่บ้าน ก็แค่แช่น้ำมะนาวไว้แบบนี้นะคะ ขิงเขาก็จะออกเป็นชมพูชมพู แต่ถ้าเกิดว่าทำขายนะ ตรงนี้ก็ให้ใส่สีผสมอาหารสีชมพูลงไปนิดนึงค่ะ นี่นะจะเห็นละขิงเขาก็จะเริ่มเป็นชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ให้เราแช่ไว้แบบนี้สัก10นาทีก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำดองของเราก็เย็นสนิทแล้วเลยนะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำทานเองอย่างที่บอกนะคะ ขิงดองเราใส่น้ำมะนาว มันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครทำขายนะคะ ก็จะแนะนำให้ใส่สีผสมอาหารที่เป็นสีชมพู แต่ว่าใส่แค่นิดเดียวนะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะๆแล้วมันชมพูแปดไปมันจะแก้ยากนะคะ ลองใส่ไปสักหยด2หยดดูก่อน เนี่ยนะคะ ประมาณนี้พอนะ จะได้ไม่ต้องแบบชมพูจัดนะคะ สำหรับขิงที่เราบีบน้ำมะนาวไว้นี่นะคะ ดูได้เลยเห็นไหม เขาก็จะออกเป็นสีชมพูชมพูแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ให้เรานำขิงใส่โหลได้เลยค่ะ เราก็ใส่ขิงให้เต็มขวดนะคะ แต่ว่าไม่ต้องอัดเขานะ ประมาณนี้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำดองลงได้เลยค่ะ น้ำดองนี่เราก็เทให้เขาเต็มขวดเลยนะคะ อย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วเราก็จะวางเขาไว้นอกตู้เย็นนะคะ อุณหภูมิห้องปกตินี่แหละนะ สูตรนี้นะคะ1วันก็สามารถทานได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้อร่อยจะให้ดีเลยก็วางตั้งไว้ 2-3 วันค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขิงที่เราดองไว้ 2 วันนะคะ มาดูกันเลย น่าทานมากๆ หอมสุดๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยดองแค่วันเดียวก็ทานได้แล้วนะ แต่ว่าพอดีเมื่อวานนี้ไม่มีเวลามาเปิดดูนะคะ เราก็จะมาทานวันนี้ก็จะได้สีออกชมพูอ่อนๆ ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ทานได้เลย เราก็ตักขึ้นมานะคะ จะทานกับหมูแดง หมูกรอบนะ ตัดเลี่ยนดีมากๆเลยล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยนะคะ ใครทานไม่หมดกระปุกดองไว้เยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ให้เราปิดฝาแล้วหลังจากนี้ก็นำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยนะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆ และที่สำคัญอร่อยด้วยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะ